ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองมอบเกียรติบัตรแก่สหกรณ์ที่มีผลการจัดชั้นสหกรณ์ระดับชั้นหนึ่งสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นและบุคคลต้นแบบประจำปี 2565 เนื่องในวันรำลึกวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 นายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ประธานพิธีเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 จังหวัดระนองกล่าวว่าสหกรณ์ในจังหวัดระนองได้จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาระบบสหกรณ์ให้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดและประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งนำไปสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขและยั่งยืน รัฐบาลให้ความสำคัญกับระบบสหกรณ์ในฐานะที่เป็นกลไกการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคมของประเทศ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่สมาชิกสหกรณ์และคนในชุมชน ซึ่งระบบสหกรณ์จะช่วยยกระดับการผลิต การค้าบริการนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้น เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ชุมชนทำให้สมาชิกสหกรณ์มีความมั่นคงในชีวิต และสามารถพึ่งพาตนเองแบบยั่งยืน สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดระนอง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดระนอง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดระนองได้ร่วมกันจัดกิจกรรม เนื่องในวันรำลึกวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 ขึ้น ณ โรงเรียนชาติเฉลิม อำเภอเมืองจังหวัดระนอง โดยในวันนี้ นายศักระกปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรแก่สหกรณ์ที่มีผลการจัดชั้นสหกรณ์ประจำปี 2565 ระดับชั้นหนึ่งคือ สหกรณ์กองทุนสวนยางคอข้อกระจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูระนองจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ร25,200จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดระนองจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานราชการจังหวัดระนองจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลระนองจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขระนองจำกัด สหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2565 คือ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูระนองจำกัด และบุคคลต้นแบบที่ทำคุณประโยชน์ให้กับขบวนการสหกรณ์คือ นายคำนึงโสธิอุดม นายบุญเลิศจันเจริญ และนายวิโรจน์ใสสะอาด อภิสราคงมณี สวทระนองรายงาน